วันนี้จะพามาดูวิธีการนำลูกไก่ออกจากตู้เกิดกันนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูเลยครับผม มาเลยครับ เดี๋ยวต้องปิดจมูกนิดนึงนะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีควันพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าจมูกทำให้เป็นอันตรายได้นะครับผม เมื่อลูกไก่ ครบฟักครบทั้งหมด 21 วันแล้วนะครับผมก็ให้เอาลูกไก่เนี่ย เอาไปกกต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็เก็บนะครับ เห็นไหมฮะเราก็เก็บแล้วครับ ตัวไหนที่ฟักไม่ออกก็เอาไปต้มได้นะครับเขาเรียกว่าไข่โคมนะครับตัวไหนที่ฟักไม่ออกเขาเรียกว่าไข่โคม โอเคมีทั้งภูพาน1ภูพาน2แล้วก็ภูพาน3นะครับ เยอะครับเยอะ สีทองนี่เป็นภูพาน3นะครับ โอ้ย เนี่ยนะฮะ ตรงข้างล่างก็มีครับเยอะเยอะ นะฮะ ปล่อยไปเลยถอยไปก่อนครับ ก็จะดูข้างล่างนะ ช่วงนี้อากาศร้อนเมื่อวานอากาศร้อนครับความชื้นไม่พอก็เลยต้องใส่ผักน้ำด้วยนะครับ นะฮะโอเค แค่นี้ครับเสร็จ นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายตู้เกิดนิดนึงนะครับผม ตู้เกิดเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ 37.5 นะครับความชื้นก็เขาก็จะอยู่ประมาณสัก65 กว่า 65% นะครับผมหลังจากที่ครบแล้ว 21 วันนะครับเราก็ได้ลูกไก่อย่างนี้นะครับนะฮะ ที่สวยแล้วนั้นนะครับผม คราวนี้ก็จะเอาไปที่ห้องอนุบาลลูกไก่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไป เอาลูกไก่ไป ไว้ที่ห้องอนุบาลนะครับตามมาเลยครับผม ครับผมถึงแล้วครับห้องอนุบาลเดี๋ยวจะพาเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ ครับผม นี่เขาเรียกว่าจานกกนะครับผม ตัวนี้เขา จะถ้าเป็นลูกไก่ในระบบฟาร์มใหญ่ๆจริงๆจะกกได้ถึง500ตัวนะครับ จานกกเนี่ยเราจะต้องเปิดก่อนที่ลูกไก่จะ นำมาวางไว้นำมาไว้ที่นี่นะครับประมาณสัก30 ถึง 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะให้อุณหภูมิข้างล่างนี้ ได้มันอบอุ่นนะครับผมแล้วนะครับเราจะต้องเตรียมนะครับเตรียมถาดเกิดนี่เขาเรียกว่าถาดเกิดนะครับผมถาดเกิดนะครับ อันนี้แล้วก็เตรียมถังน้ำให้น้ำสะอาดไว้ เราก็จะเตรียมน้ำสะอาดไว้ให้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราจะมาเช็คนะครับ เช็คดูอุณหภูมินะครับว่า มันร้อนหรือมันอบอุ่นไหมครับผม แต่ผมเช็คเลยว่าโอเคครับเพราะว่าอันนี้ผมใส่ไฟแค่2หลอดเองนะครับปกติตัวนี้จะเป็นอยู่ที่ประมาณ4หลอดนะครับแต่อันนี้ลูกไก่ผม ลูกไก่อยู่ประมาณสัก70 ถึง 80 ตัว ก็เลยไม่ได้ใส่เยอะนะครับโอเคครับแล้วเราก็เอาลูกไก่ได้เลยนะครับผม ตัวไหน ที่ไม่แข็งแรงก็ไม่ต้องเอาลงนะครับ ให้ทำการกำจัดทิ้งได้เลยนะครับ อาจจะเช่นตัวนี้นะเนี่ย ไม่สวยนะครับมีตายในนี้ก็จะกำจัดทิ้งตัวนี้ขาแบะขาแบะก็ไม่ต้องไม่เอานะครับ ตัวนี้ลักษณะไม่ได้ก็ไม่ต้องเอานะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็คราวนี้นะครับ เราให้เราดูสักพักประมาณสัก30 นาทีนะครับผมถ้า ลูกไก่กระจายออกมาข้างนอกเนี่ย แสดงว่าข้างในเนี่ยมันร้อนเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงอันนี้ขึ้นนะครับถ้าลูกไก่ มีการกระจุกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยแสดงว่าอุณหภูมิข้างในไม่ได้นะครับเราจะต้องเลื่อนถาดนี้ลงนะครับเดี๋ยวรอนะครับผมคราวนี้ก็ วันพรุ่งนี้นะครับค่อยให้อาหารวันนี้ไม่ต้องให้อาหารก็ได้ผมเพราะว่าเขาจะกินน้ำนะครับผม ครับผม สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือแกลบนะครับผมนี่ครับ แกลบนี้จะต้องเป็นแกลบใหม่นะครับที่ไหนไม่มีแกลบนะครับเราก็ต้องใช้พวกขี้เลื่อยก็ได้นะครับผมคราวนี้บางคนถามว่านะครับแกลบนี้ใส่น้อยใส่มากยังไงนะครับผมแกลบนี้ ถ้าตามหลักวิชาการจริงๆใส่ประมาณสัก3 ถึง 5 เซนติเมตรนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนตอนไหนนะครับผมให้เราดูที่ความสกปรกนะครับ แล้วก็จำนวนไก่ด้วยครับส่วนมากที่นี่ เขาจะเปลี่ยนก็อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมให้เราเปลี่ยนออกนะครับผมแล้วเรานำแกลบออกไปใช้งานได้เลยอาทิเช่นพวกเป็นปุ๋ยเอาไปใส่พวกต้นไม้ต่างๆได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะต้องจดบันทึกนะครับ จดบันทึกนะครับ อันนี้วันที่ 11/10 นะครับ/64นะครับลูกไก่เกิดอันนี้ผมนับมาแล้วนะครับผมอยู่ที่ประมาณ90ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเขียนไว้เลยว่าคนจะทำวัคซีนตอนไหน2 3นะครับ อันนี้ เราต้องจดบันทึกไว้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นเราจะลืมนะครับผม